สวัสดีครับอยู่กับช่องโดนัทกระบะดั้มซิ่งครับผม วันนี้เรามาดูปั้มลมนะครับผม สาเหตุปั้มลมแรง ไม่มีนะครับผม หรือว่าลมปั่นช้านะครับผม มาดูสาเหตุนะครับผม ซื้อมาที่แรกก็แรงอยู่นะครับ พอนั่น นานไป แรงไม่มีครับ มาดูกันครับ นี่นะครับเราถอดมาแล้วนะครับผม กันย้อนนะครับผม ว่าส่องเข้าไปข้างในครับ มันจะ มี คราบอะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวมารอชมครับ ถอดมาแล้วนะครับผม ปรากฏว่าโอ้โห กันย้อนนะครับนี่ตันหมดแล้วครับผม ลมมันก็จะไปเบานะครับผม ดูนะครับผม แกะออกมาแล้วครับผมคราบขาวเต็มเลยครับ ดูครับข้างใน ตันหมดแล้วครับ รอติดตามคลิปหน้าครับ